ท่านผู้ชมฮะเมื่อหลังจากที่ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับได้ไป เยี่ยมชาวบ้านลงไปในพื้นที่ยะลาและปัตตานีนะครับหลังจากนั้นนะครับก็มีข่าวคราวในโซเชียลดราม่าเรื่องที่ท่านนายกแนะนำให้เลี้ยงไก่บ้านละสองตัว
อืมอืม
โอ้โหปรากฏว่าเอาไปแซวเอาไปล้อเอาไปดูแคลนกันนะฮะเอาไป บูลลี่กันนะเอาไปเอ่อ เหยียดกันว่าโอ้โหนี่นายกเมืองไทยแนะนำได้แค่นี้ทำได้แค่นี้
อืมอืม
ทำได้แค่นี้เองบางคนก็บอกว่ามันล้าสมัยมากนะฮะต่างๆนานานะครับเอ่ออาจารย์อัษฎางค์โยมนาคนะครับนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์ท่านได้โพสต์ Facebook ล่าสุดและท่านท่านทำคลิปด้วยนะฮะ ท่านทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะครับให้ดูกันและท่านผู้ชมจะรู้ว่าหลักคิดของท่านนายกนั้นไม่ใช่นายกที่เป็นคนคิดให้ชาวบ้านเนี่ยเลี้ยงไก่นะบ้านละสองตัวเป็นคนแรกนะฮะก่อนหน้านี้เมื่อสักประมาณ สี่ห้า ปีก่อนมีคนคนหนึ่งคิดเอาไว้และคนคนนี้เป็นคนดังระดับโลกดังระดับโลกและรวยมากนะฮะลองชมคลิปนี้ของอาจารย์อัษฎางค์โยมนาคนะครับ
รัฐบาลจะแก้ไขปัญหาอะไรเรื่องโดยการเรื่องปัญหายากจนเรื่องหนี้ครัวเรือนหนี้ นอกระบบ ตราบใดที่เรามีรายได้น้อยไง เรามีลูกหลายคนใช่ไหมลูกก็อยากจะมีชีวิตอยู่ที่ดีขึ้นวันนี้เทคโนโลยีก็ดีขึ้น นะเพราะฉะนั้นจะทำยังไงให้เขามีรายได้ที่เพียงพอนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นเป็นสิ่งที่ผมกังวลมันต้องมาคิดใหม่แล้วจะทำยังไงจะเพิ่มรายได้อย่างไร เนี่ยมันต้องหาอะไรไปเสริมตรงนี้ผมคิดว่านะ แล้วก็ทำไงจะลดรายจ่ายเขาได้ไม่ต้องไปซื้อพืชซื้อผักซื้อไข่ซื้ออะไรต่างเอาง่ายๆถ้าทุกครัวเรือนเนี่ยเลี้ยงไข่ทั้งสองตัวเนี่ยอย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนนะ ให้มันโตให้มันไข่ก่อนนะ เนี่ยค่อยๆดูแลตัวเองเนี่ยมันจะใช้จ่ายน้อยลง
Top form ตลอดต้องบอกว่าพลเอกประยุทธ์ top form ตลอดลงพื้นที่ไรมีมี
มีการสั่งสอน
เรียกว่า เออ
คือในฐานะโค้ชแขก ขอสวมหมวกโค้ชแขก
อ่าโอเคเชิญฮะ
จะบอกว่าเหมือนย้อนยุคไปประมาณ แปดสิบ ปีนะคะที่
เออ
ค่ะ
จะให้ทำผักสวนครัวรั้วกินได้แล้วเลี้ยงไก่เนี่ยค่ะ
เออ
เขาจบ
บิลเกตผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft เริ่มโครงการช่วยครอบครัวผู้ยากจนแร้นแค้นในแถบซับซาฮาราของแอฟริกา ด้วยการเอาไก่ไปให้เลี้ยง ซึ่งองค์การสหประชาชาติระบุว่าประชาชนในแถบซับซาฮาราของแอฟริกามีอยู่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่ยากจนถึงขีดสุด มหาเศรษฐีใจบุญผู้นี้บอกว่าการเอาไก่ไปให้คนจนเลี้ยง และขายไก่ที่โตขึ้นมา น่าจะเป็นวิธีการแก้ปัญหาความยากจนได้อย่างมีประสิทธิภาพ
รัฐบาลมันจะแก้ปัญหาอะไรเรื่อง
นี่ท่านผู้ชมฮะ
อืม
เห็นไหมฮะ
อืมอืมอืม
คนที่แนะนำก่อนหน้าท่านนายกเมื่อเมื่อห้าปีก่อนเนี่ยคือบิลเกตส์
บิลเกต
เจ้าพ่อ Microsoft นะบุคคลที่รวยติดอันดับต้นๆของโลกนะฮะเคยรวยที่สุดในโลก นี่เขาแนะนำนะเขาแนะนำว่าถ้าสมมุติคนเรามีเงินบ้านละสองดอลลาร์สองดอลลาร์นะ
อืม
จะทำยังไงให้บ้านเนี้ยอยู่ได้ ต้องเลี้ยงไก่ ต้องมีไก่ให้เขาสองตัว
อืมอืม
นะฮะต้องมีไก่เขาสองตัวและไก่จะออกไข่และไข่ก็ฟักเป็นตัวบ้างก็จะเอาไปทอดไข่กินอะไรทอดไข่ก็ว่าไปใช่ไหม
อืม
แต่จะอยู่ได้ เห็นไหมเขาแนะนำนะฮะ เขาแนะนำโดยเพ่งเล็งไปที่ภูมิภาคที่มีคนจนมากนะฮะทวีปแอฟริกาคนจนเกือบครึ่งอ่ะ
ครับ
เกือบครึ่งอ่ะ เขาแนะนำเห็นไหมฮะ
สองตัวด้วยนะ
แล้วก็ ใช่ฮะ เอ่ออาจารย์อัษฎางค์ยมนาคยังโพสต์ในรายละเอียดนะครับว่า Can Chicken Change the World นะครับแคมเปญเลี้ยงไก่เปลี่ยนโลกของมหาเศรษฐีนักเทคโนโลยีผู้ที่เคยเปลี่ยนโลกทั้งโลกสำเร็จมาแล้วเลี้ยงไก่เปลี่ยนโลกเป็นแคมเปญแก้ปัญหาปากท้องคนยากจนของบิลเกตที่ถูกสานต่อโดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่คุณอาจไม่เคยรู้แต่บางคนอวดรู้ไปเรียบร้อยลุงตู่แนะวิธีแก้ปัญหาปากท้องด้วยการเลี้ยงไก่ซึ่งฟังดูแสนจะเป็นแนวคิดบ้านๆที่ล้าหลังเลอะเทอะซะเหลือเกินในหมู่ผู้อวดตัวว่าล้ำสมัยพลเอกประยุทธ์ลงไปติดตามงานด้านความมั่นคงและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่อาคารศูนย์ราชการที่ยะลาในการนี้นายกกล่าวถึงการแก้ปัญหาความยากจนตอนหนึ่งและก็อย่างที่ท่านฟังไปนะฮะ ทำอย่างไรจะลดรายจ่ายให้เขาได้ไม่ต้องไปซื้อพืชซื้อผักซื้อไก่วันนี้ถ้าทุกครัวเรือนเลี้ยงไก่สักสองตัวอย่าเพิ่งฆ่ามันก่อนให้มันโตให้มันไข่ก่อนค่อยๆดูแลตัวเองอย่างนี้ค่าใช้จ่ายจะน้อยลงถ้าเราซื้อทุกอย่างเลยไม่ได้นะฮะก็จะเป็นไปตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าท่านทรงมีรับสั่งไว้เรื่องความพอเพียงนะครับ
อืม
หลังจากเรื่องนี้เป็นข่าวก็เกิดเสียงวิจารณ์ไปในทางลบและถูกดูถูกถากถางแนวความคิดเรื่องการให้ชาวบ้านเลี้ยงไก่อย่างกว้างขวางในหมู่ประชาชนและสื่อที่เป็นปฏิปักษ์กับรัฐบาล นะบิลเกตก็เคยแนะนำชาวบ้าน ให้เลี้ยงไก่ย้อนกลับไปปี สองพันสิบหก ได้มีคำถามไวรัลในโลกโซเชียลว่าถ้ามีรายได้แค่วันละสองดอลลาร์ก็ไม่เกินเจ็ดสิบบาทจะทำอย่างไรให้ชีวิตดีขึ้น บิลเกตมหาเศรษฐีผู้ก่อตั้งบริษัท Microsoft ผู้บุกเบิกซอฟต์แวร์ระบบปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในโลกซึ่งเคยถูกจัดให้เป็นบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในโลกหลายปีติดต่อกันได้เขียนความเห็นส่วนตัวในการแก้ปัญหาความยากจนของประชากรโลกในบล็อกส่วนตัวถ้าผมมีรายได้วันละเจ็ดสิบบาทผมจะเลี้ยงไก่ครับ ท่านผู้ชมไปหาอ่านต่อได้นะฮะ ในบทความทาง Facebook ของอาจารย์อัษฎางค์ยมนาคเขียนไว้ดีมาก
อืม
นะและเปรียบเทียบให้ดูนะครับ จะมีรายละเอียดแนวความคิดว่าทำไมบิลเกตจึงแนะนำให้คนยากจนเลี้ยงไก่สองตัว
อืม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 
ทำไม นี่
เห็นไหมฮะ
เออ
มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปฮะ
มีที่มาที่ไปนะฮะ
โอ้โหถ้าเกิดท่านผู้ชมเคยไปที่จีนนะฮะ เคยไปที่จีนเนี่ยไปในเอ่อเมืองที่ไม่ได้เป็นปักกิ่งไปในชนบท
อืม อืม
จะเห็นเลยนะฮะว่าที่นั่นเนี่ยชาวบ้านเนี่ยท่านเดินไปเนี่ยตามตรอกซอกซอยเนี่ย จะไม่ค่อยได้เจอหมานะ จะเจอไก่
เลี้ยงไก่ที่ส่วนใหญ่
ใช่
อ๋อ
จะเจอไก่นะฮะ
อืมอืม
แบบวิ่งกันแบบไก่มันก็เดินไปหาหนอนหาอะไรมันก็จนไม่รู้ว่าไก่บ้านใครต่อบ้านใครแต่เป็นไก่ที่มีเจ้าของ
อืมอืม
ไม่เจอหมาบ้านเราเนี่ยเจอหมาหมาแล้วก็เออเอาไว้แต่ของเขาเนี่ยไก่ แล้วไก่ของจีนเนี่ยโอ้โห เนื้อมันแน่นจริงๆเนื้อมันแน่นจริงๆนะฮะ
เออเออ
นี่แหละฮะ สงสัยเจ้าสัวซีพีเนี่ยคงจะได้ไอเดียมาจากทางนี้ <laughs> นี่ฮะ เออไก่ของเมืองจีนเนี่ยไก่บ้านนะไก่บ้านๆเลยนะแต่เนื้อแน่นอร่อย
อืม อืมอืม
เขาเห็นไหมแต่ละบ้านเนี่ยเขาเลี้ยงไก่
อืม
เขาไม่เลี้ยงหมาอย่างน้อยเนี่ยกินไข่ได้แล้วก็ไก่ก็ออกลูกใช่ไหมก็โอ้โหแต่ละบ้านพอเริ่มต้นเลี้ยงไก่เนี่ยก็จะมีมากขึ้น
อืมอืม
ไม่อดตาย
อืม
แล้วก็ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกพืชผักสวนครัวเขาอยู่ได้เลย
อืม
แล้วดูทุกวันนี้จีนเป็นยังไงฮะท่านผู้ชมฮะ
นี่ก็แสดงว่าที่นายกแนะนำเนี่ยมันมีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไป
มีที่มาที่ไปไม่ได้แบบเหมือนกับโทษฮะเหมือนกับคนแก่พูดอะไรส่งเดชไปเอาเลี้ยงไก่แล้วกันสองตัว
ใช่
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็อย่าไปไป ไปบูลลี่ท่านว่าโอ้คิดได้แค่นี้ มันก็ท่านคิดได้เยอะไง หลายอย่างใช่ไหมแต่เอาจับจุดเนี้ยมาบอกว่าในหัวของลุงตู่มีแค่เนี้ย
อืม ใช่
เป็นนายกได้ยังไงวะ
อืม
โอ้โห